นี่ ตอนนี้กำลังพากันไปหาผัก <laughs> เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์อัสสามไป นี่ตอนนี้ ลงเก็บหอยเนาะมาฮอดมองเก็บหอยละ
เขาพูดเอียกอันนี้
นี่
พี่หันนั่นเด้มา
ว้าป่าพี่น้องอยู่นั่นบักหลาย
เด้มาใหม่
เออแม่นอยู่เนาะ
โอ้ป่ามึงดูไหมมันบ้อนบวบๆอยู่มัน โอ้เดี๋ยวยอดมาให้ผมเอาไปเก่งที่เฮ็ดไหม นี่ อ้ายเก็บหอย
เอาไปซื้อใส่ค่ะ
นี่ว่าหอย
อืมตัว
นี่พี่สาวกำลังเก็บหอย พลาดซะบ่เนาะ
เอาใหม่มา
เอาเอาไว้พี่แม่นขู่อัน
เอาใหม่มาถือโทรศัพท์ดู
ใจถุงนี่โทรศัพท์มา อืม อ่าป่านี่ โอ้เอากระดุ้งมาตึกหนุน
มันมาตึกจะได้ดิล่ะ
อ้าป่าบอนบวบๆอยู่
มันสู้มาเนี่ยมันสู้เก็บมันเลย
เก็บบ่ตึกกระดุ้งเนาะดูดมันคือที่ป่าหลายเนาะนุ่น
โอ้ ยามแห้งมันจะต้องเอาโอ้ตัวควักโน่น
เบิ่งน้องไม้เพิ่นก็ได้ สุดมา สุดมาเก็บผักเนาะ ไม่ผักกูดอีหยังอันนี้ บ่ไม่ผักอีหยังอันนี้ผักกูดบ่
พี่หันไปเอิญพี่หันไปเป็นแบบเก็บมาห้องเอาเลยห้อง
ห้อยจูบเลยนุ่นหั่น
บ่ว่าห้องจะเรียกแต่ว่ากว้างที่สุด
แต่ไอ้ฮอกเอาแมคโครมาโยกขนาดนู้นเนาะ
กำลังเก็บหอยอยู่เนาะ
อืม
อันปีนั้นป่าว่า หอยได้ว่ากัน
หลาย
อืมบุ้ง
เดี๋ยวไปเก็บหอยแล้วเก็บหอยแล้วสิไปเก็บผักวันนี้ ต้องเอากระดึงมาตุกเนาะตึกเนาะ ป่าป่าน้อยวนบวบๆอยู่ อยู่ทางพุ่นพี่น้องป่า
อ้าวฉันหงได้มันเปลี่ยนไปหงคุณน่ะ
บอนอยู่ ป่าบอนอยู่ทางพุ่น อันนี้อยู่ริมโขงมัน สังคมเนาะท้ายบ้านอันนี้ มากับน้องนุ่นกับน้องใหม่ <laughs> ตัวอย่าง
อืม
โอ้มันมีอยู่ก็นอนนุ่นอ่ะ
อืม
ดีดิเฮ้ยหอยไหม ตัวน้อยอยู่แต่มันอ้วน
เอากระดึงมาตุกเอ้ยมามาตุกแกะ
บรรยากาศ
เอออันอยู่ขอนไม้อันหอยจูบนะยอขึ้นแน่
กกล้วยเนาะ
เออแม่น
อย่างเสียบ
เออเอาเพเอาจะเออคือเพราะไว้ให้ คือคือเฮ็ดเนี่ย
มันก็กล้วยนะมันมีได้เนาะใหม่มันมักจับ นี่ ดูสองพี่น้องมันเก็บ เมื่อวานนี้ข้าเจ้าพาไปหาหน่อไม้มื้อนี้พาเก็บหอยเก็บผักเนาะ
ที่นี่ คนช่วยเป็นเปลี่ยนเป็นเป็นดำ
เนี่ยเด็กเป็นกล้วยมันนะคุณน่ะเต็มเลย
<laughs> เบิ่งน้องไม้ ร้านขาส่งแล้วเนาะ น้ำแห้งหมดแล้วก็เจ้าก็มาดูดป่าปีก้อนนั่นเนาะ เขาเจ้ามาดูดได้หลายหลาย เขาเจ้ามาตึกกระดุ้งนี่ตลอด
ดูที่นี่ดูดูที่นี่ มันนี่เลย
เจ้าโยกก็กล้วยขึ้นไป เพื่อที่ได้หอยจุบมันว่า
ไอ้ตัวนึงมัน มันลอยเล่นนี่นี่แม่นี่
หาก็ได้ท่านนี้เนาะวอสิบตัวดู
เอาไหม
ว่ามันจับหลายขนาดไหม ว้าไม่ว่าหลายขนาด
เอาดึงมันแม่จะน้อยมันนั่นล้นได้
ตัวน้อยๆนี่สิ
น้อยๆมันก็อ้วนอยู่
น้อยมันก็แซ่บอยู่มันอ้วนอยู่ ดูพี่น้อง จับจุดปูดจุดปีดอยู่
ได้ส่งตู่
บูมันก็หอบไปบัวนั่นน่ะ
อันยับไปไม่หนุนอันนี้
ตู่น้อย
น้อยก็สร้างมันตัว
ยับไปไปเก็บเอา
จริงๆวะ
อืม
อยู่หุ่นหลาย มันมีตัวตัวใหญ่ๆอยู่พุ่น นี่
นู่นเด้มันล้นน่ะ
มันล้นกันเนาะ
บ้าหนุนมันยังตัวน้อยอยู่เนาะหนุนเนาะ
แต่มันอ้วนเด้อ
ตัวน้อยมันก็อ้วนได้หนุน
อ้วนเต็มเลย
อืม นี่ สองมีน้องมันเก็บเนาะ เดี๋ยวสิถือคู่ไว้กับเจ้าอยู่
บ่ไหวละ ตัวใหญ่กว่าตัว ฮอตคิวน้องเพแล้ววันนี้นะ <laughs> เจ้าของซ่องเก็บหอย
เอาว่าตัวจังนี้
บ่ต้องเอาแม่ตัวน้อยมันนะ
อ้วนเกินด้วย
มันอ้วนอยู่ได้ ว้าบักหลายๆนึงพุ่นน่ะ
เอากระซ่องเนาะมาตักเนาะ
เอาเลย นี่ดินี่มาพี่มาพี่มาละมาพี่มาละ
ไอ้บ้า
โอ้ดิดิมาแล้วเร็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 วแผ่มันที่ลงแล้ว
โอ้เด็อันนี้ โอ้ บ้าน ถ้ามันใหญ่คือที่อันนั้นเนาะ ตัวอันอยู่
โอ้กูทิมใส่ผิดตัวนี่
ไม่ถึงไหม อันนี้เดแมนบ่
พี่แพรกับพี่นุ่นเนาะเก็บหอย
มาเด้อเก็บหอยนำกัน สายลุย โม่แต่แต่แต่มันยังตัวน้อยอยู่พี่น้อง เดี๋ยวถ้ามันใหญ่นี่คือติเต็มไหม ดูยังตัวน้อยอยู่นี่ หอยยังน้อยอยู่
ธรรมชาติ บรรยากาศ โอ้
อ๋อยังตัวน้อยอยู่เนาะหนู นะ ไอตัวนี้บ่แม่นบ่
เอาเด้อพี่เสียเอาพวกนี้มาก่อน
อันตัวอันนั้นน่ะ
โอ้ยตัวใหญ่นะพี่นี่นะมาพี่
กำลังดึง
โอ้แผ่แผ่แผ่นี่จุดเต็มเลยอันนี้นะ
หอมหนึ่ง เอาดึงมาดึงมา
<laughs> มันรุดหมดแล้วก็มาหอดนะ
นี่นี่นี่
โอ้ยเลย
มือดู
โอ้ย นี่ อ่าได้เยอะอยู่นะ นี่โอ้เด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 ้
เบียร์แผ่มึงเบิ่งนี่ก็ไม่แผ่
มาไหม
เบียร์แผ่มึงเบิ่งแม่นั่นน่ะนั่นน่ะ
กระดึงมาไหม
ดึงที่อู้อู้ค่อยๆมา
ยังตัวน้อยอยู่เนาะ
นี่นะแผ่
ตัวน้อยนะมันตัวใหญ่นี่
บ่ตัวใหญ่มันรุดเด้
แผ่นี่นะแผ่
เด้อัน
ป้าป้า
นี่ บักหลายๆเลยเว้ย
ใช่
นี่เดี๋ยวดิฮะน่ะพี่บอกเดี๋ยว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 
นี่บอก
ค่อยดึงไว้เดี๋ยวมันก็รุดแหละ
ดึงดึงดึงเอ้ย
อ๋อเฮ้ยรุดรุด
ไม่นะพี่
โอ้ยพี่ มดมด
จับมา
นี่นี่พี่น้อง
นี่
โอ้ย อ้ายอ้าย
นี่ บักหลายๆเลย
งาม เด้อมาเด้อเก็บหอย
ถ้ามันตัวใหญ่คือแบบนั้นคือซีดีเนาะ
อืม
มันยังตัวน้อยอยู่
มันตุ้ยได้พี่น้องเห็นปะ ตุ้ยตุ้ยเลย
เอากระซ่องมาตักเอาเนี่ย
อืม
<laughs> เอากระซ่องเขาคือเขาตักป่าเนาะ
เออคือเราไปนั่นป่าเนาะไหม
ป้าหมดน่ะ
ว่านี่ หอยอีหยังอันนี้หอยจูบเอ้ยหอยอัน
เฮ้ย โอ้ยชิลี่
คุณน่ะตัวนั้นน่ะมาพี่ไหม
โหถ้า
ลุงลอยแม่หนุน
ถ้ามันอันนั้นน่ะ ถ้ามันตัวใหญ่คือจีหลายเนาะคุณดูพี่น้อง
<laughs>
ตัวน้อยแต่อ้วนเนาะ
เฮ้กูอยากได้ตัวนี้นะเพ่
นี่ เออ
ตัวใดโอ้ตัวใหญ่ๆฮะอีโบ <laughs> เด้ตัวนั้นเหรอ
เออ
เอ้ยมันจมเอาเอา
เออเออมาพี่มาพี่มาพี่
อ้าหนุนอยู่หุ่นตัวบักหลายเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลงไปขึ้นมาแม่
มา สร้างหอยก็เป็นเนาะ
โอ้
โอ้ยมา
พี่พี่
มันลึกวะนี่
อุปกรณ์เก็บหอย
เอาแม่มาแล้วมาแล้ว
มันลึกวะนี่
เร็วเร็วเเอาแม่จับแม่เร็วเร็วเร็ว เออ
ได้แล้ว ได้อยู่แล้วโอ้ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่ขนาด เพราะมันยังหลายอยู่พี่น้องแต่ว่ามันตัวน้อย มันตัวน้อยเนาะถ้ามันตัวใหญ่นี่คือที่เต็ม
เนี่ยนุ่นจับพะนะ
เออเออเอาเอาแม่เอาเอา
<laughs> เขาต้องเอาขอนไม้มาทิ่มไว้เนาะ
เอากกล้วย
เดี๋ยวจะทิ้งไก่ตัวเออ ไปตัดบ่อนไอ้แอลมาวางไว้แล้วก็มาเอาเลยหมเกินห้านาทีเต็มปึ๊ด
มันกินบอนบอน
ห้องหอยมากินนะ
กินบอนบ่
เออ
พูดมันหลาย
แบบมันเกือบเปียกอะจนวันนักกูว่าอยู่มันนักอย่าง <laughs> จนวันนักรองเท้าเปียก โอ้ยนุ่น
พอแล้วแพ่ไป ไปทางหน้าพุ่น เพื่อมันมีดิ
โอ้ยโอ้ย
ไป
ผจญภัยขนาดพี่น้องมึงดู ได้หลายอยู่เด้อ
ตัวตัวตัวใหญ่ตัวเดียวนี่
ไปหาอยากได้อะเอาบ่อนมาวางไว้เพ่
เพราะมัน มันตัวน้อยแต่ว่ามันตุ้ยอยู่
เอาบ่อนมาวางไว้มันกินมันกิน
<laughs> บอกมันกินบอนบอก
ไป
เอาขึ้นไป <laughs> อึ๊บ นี่ ขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวจะไปเก็บผักต่อเนาะเก็บหอยแล้วจะไปเก็บผักต่อ